อ่ะสวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่ฟลุกเหมือนเดิมนะครับ กับ chapter 0 ของเรานะครับ EP ที่ 4 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาปรับพื้นฐานกันในเกี่ยวกับเรื่องของการหารครับ เพราะเราทำการบวกการลบการคูณไปแล้ว จะพลาดการหารมาได้อย่างไรถูกไหมครับอ่ะคราวนี้การหารครับเด็กๆจำได้ใช่ไหมครับว่าการหารจริงๆ ที่มาของมันคือการแบ่งสิ่งของครับ การหารคือการแบ่งสิ่งของนะครับ มันคือการแบ่งสิ่งของนะครับเป็นส่วนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนๆเนี่ยนะครับ ส่วนๆที่ว่านี้มันคือตำแหน่งของตัวหารนั่นเองครับนะครับ ซึ่งแบ่งของเป็นส่วนๆส่วนๆที่ว่านี่คือตัวหารนะครับ แบ่งเป็นส่วนๆเท่าๆกัน นะครับ นะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้มันจะได้ทั้งหมดนะครับ เป็นจำนวนกลุ่มครับ ซึ่งจำนวนกลุ่มที่เราจะได้มาเนี่ยนะครับ เด็กๆต้องรู้ว่ามันคือตำแหน่งของผลหารนั่นเองครับไอผลหารที่เราได้มามันคือจำนวนของกลุ่มที่เราจะแบ่ง เช่น สมมุติเราเจอข้อแรกเลย พี่ฟุกถามจริงๆ เราเจอ 38 หารด้วย 7 แปลว่าเรากำลังจะเอาของ 38 จำนวนเนี่ยนะครับ แบ่งเป็น 7 ชิ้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 น ซอยไปเรื่อยๆ เราอยากรู้ว่าเราจะแบ่งได้ทั้งสิ้นกี่กลุ่ม แล้วลงตัวไหม แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ เราต้องใช้การหารช่วยครับ โอเคปะนี่คือ core idea สำคัญของการหาเลขนะครับ ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดเราหาเลขไม่เป็นการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเรียกการแบ่งของอย่างเงี้ยเราก็จะทำไม่ได้โอเคไหมนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะขยันนั่งนับมันก็ได้แหละถ้าเลขมันไม่เยอะมาก อย่างเช่น 38 เนี่ยนะพี่ฟุกบอกเลยว่าถ้าบางคนขยันแบ่งนะครับแบ่งเป็น 7 ชิ้น 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 เห็นไหมจะรู้ว่ามันได้แค่ 5 กลุ่ม แล้วพอจะรู้ได้ 35 แล้วดังนั้นแปลว่าอีกเศษหนึ่งที่เหลือติ่งไว้นิดนึงเนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็น 3 เพราะว่าเราท่องสูตรคูณได้คล่องแคล่วเห็นไหมมาก็ตรงนี้ได้ 35 แล้วมันจะตอบ 35 แล้วตรงนี้จะเรียกกันว่าเศษนั่นเองครับ เพราะมันเหลือครับ 1 ตัวครับแปลว่าเราจะได้ทั้งหมด โอ้ไม่ใช่ 35 sorry 555 เพราะ 75 ได้ 35 มันจะได้เป็น 5 กลุ่ม โอเคป่ะ แต่มันคูณกันได้ 35 เฉยถูกไหมครับ7คูณ5ได้ 35 แล้ว บวกอีก 3 ก็จะเป็น 38 อันนี้คือสำหรับสายขยันนะครับ เราสามารถแบ่งกลุ่มเองได้เลย นี่คือวิธีการหารแบบแรก คือค่อยๆถอนออกมา ค่อยๆลบออกมาทีละ 7 7 7 7 ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับโจทย์ที่เลขไม่เยอะแบบนี้มันยังพอได้ แต่ถ้าเลขหลักร้อยหลักพันหรือทำไปเรื่อยๆ ข้อสอบพี่ฟุกมีหลักล้านด้วยเนี่ยนะครับ แบ่งเป็น 8,000 เนี่ยนะครับ กว่าจะแบ่งเสร็จนะครับ โอ้โห พี่ฟุกแก่พอดี โอเคไหมบางคนนี่ไม่แก่เหรอคะนะครับ แก่มากกว่านี้อ่ะโอเคไหมพี่ฟุกแบบผมขาวอ่ะโอเคไหมนะครับ ทั้งหัวพอดี ไม่ใช่โงกุลล่างแบบ Super Instinct นะ ไม่ใช่อันนั้นนะครับ นะไม่ใช่ผมขาวนะครับ แบบนั้นนะอ่ะทีนี้คำถามคือแล้วอย่างนี้หนูจะหารอย่างไรล่ะคะอ่ะวิธีการหารเนี่ยมันมีหลากหลาย แต่ว่าวิธีที่พี่ฟุกแนะนำนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 วิธี 3 วิธีมีอะไรบ้างเด็กๆติดตามรับชมได้เลยครับวิธีที่1ครับเราจะเริ่มทำจากข้อนี้ก่อนเลยนะครับนั่นคือการหารยาวซึ่งมันเป็นวิธีการหารที่นิยมที่สุดถึงมันจะชื่อว่าหารยาวแต่มันเป็นการหารที่ง่ายสุดครับเพราะว่ามันจะเห็นภาพชัดเจนทั้งกระบวนการโอเคไหมอย่างเช่นข้อนี้ครับถ้าเด็กๆเอา38ตั้งแล้วหารด้วย7การหารยาวเขาจะตั้งขีดแบบนี้เสร็จแล้วก็เอา7เป็นตัวตั้งถึงแม้ว่าจะเรียกว่าการหารแต่จริงๆแล้วมันคือการแข่งกันท่องสูตรคูณให้ใกล้เคียงตัวตั้งที่สุดนะครับซึ่งเด็กๆสังเกต7นะครับเราจะต้องพยายามนึกแม่สูตรคูณครับ ว่า7คูณอะไรแล้วใกล้ๆ38โอเคไหมซึ่งแน่นอนครับ7คูณอะไรใกล้ๆ38ก็เมื่อกี้พี่ฟุ๊กเพิ่งแบ่งใช่ไหมก็ต้อง7อะไร75ครับมันจะได้35ซึ่งเด็กจะได้35ครับแล้วก็เราจะเอาตัวโจทย์เดิมลบกับแม่สูตรคูณที่เราคูณได้ก็คือลบกันนะครับเหลือเท่าไหร่ก็ตามช่องสุดท้ายเราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าตำแหน่งเศษครับเห็นไหมเราก็จะได้เศษอยู่ดีเหมือนเมื่อกี้ที่เราแบ่งแล้วเราก็จะได้ตัวนี้เป็นผลหารดังนั้นถ้าเกิดมีคนถามว่ามีผลไม้38ผลแบ่งเป็นกองละ7ลูกโอเคไหมกองละ7ผลได้ทั้งหมดกี่กองคำตอบคือตอบ5กองเหลือเศษ3หรืออยากจะตอบให้มันเป็นตามหลักคณิตศาสตร์เราก็จะตอบกันว่าคำตอบทั้งหมดนะครับคือได้5ครั้งเหลือเศษ3ครับก็จะเขียนแบบนี้5เศษ3นั่นเองครับนี่คือวิธีการแรกนะเรียกว่าการหารยาวซึ่งดีไหมก็โอเคนะครับพี่ฟุกว่ามันก็ไม่ได้หาอะไรยากมาก นะครับ อ่ะงั้นลองต่อเลยแล้วกันนะครับถ้าหารยาวเป็นเริ่มช่ำชองเริ่มเชี่ยวชาญแล้วข้อที่2ครับไหนลองหารยาวให้พี่ฟุกดูหน่อยนะ ถ้าข้อที่2เราลองหารยาวแปลว่าตัวตั้งของพี่ฟุกคือ275จริงไหมแล้วเราก็หารด้วย8เด็กๆครับช่วยกันเหมือนเดิมถึงจะเรียกว่าการหารแต่จริงๆคือการแข่งกันท่องแม่สูตรคูณ8คูณอะไรนะ ใกล้ๆ275เยอะไปใช่ไหมฟังถ้าเยอะไปเขาบอกว่าให้ดูเฉพาะจำนวนที่เราพอจะเดาเลขได้เช่น2 7อย่างเงี้ยมันคือเลข2หลักงั้นแปลว่าถ้าเราท่องสูตรคูณไปเรื่อยๆมันยังพอได้แต่บางคนบอกพี่ฟุกทำไมไม่ดูหลักเดียวล่ะ หนูสังเกตตั้งแต่เมื่อกี้แล้วทำไมไม่ดูหลักแรกเพราะว่าหลักนี้มันน้อยไป ตัวตั้งมันจะต้องมากกว่าตัวหารดังนั้นแปลว่าถ้าเด็กๆดูแค่2ตัวเดียวมันจะน้อยไปเราต้องเลยเลื่อนไปอีกตัวหนึ่งกลายเป็น2หลักเห็นไหมครับโอเคนะงั้นแปลว่าข้อนี้เราก็เลยต้องดูที่แม่8ครับ8 1 8 8 2 16 8 3ได้24 8 4 32จะเกินจริงไหมแปลว่ามันใกล้เคียง27ที่สุดโดยไม่เกินเนี่ยมันได้แค่3ครั้งมันก็จะกลายเป็น8 3ครับเด็กๆก็ใส่ผลหารตรงนี้เป็นเลข3เลยแต่8คูณ3ได้24เด็กๆครับเอามันมาลบกันสิฟะ ตรงนี้ก็จับลบกันฟรึบฟรึบจัดการนะ27ลบ24ค่อนข้างง่ายนะครับมันจะเหลือเศษ3แต่เด็กๆฟังนะ การหารครั้งนี้เด็กๆตอบ3เศษ3ไม่ได้เพราะว่าสังเกตไหมว่าตัวหารจริงๆมันคือ275ตัวตั้งจริง แต่พี่ฟุกเอามาแค่24เองเอามาแค่27โทษทีเป็นตัวตั้งดังนั้นแปลว่าพี่ฟุกยังไม่ได้หยิบเลข5เพราะฉะนั้นจำไว้นะว่าถ้าเราใช้ใครไปแล้วถือว่าเราใช้แล้วแต่คนไหนที่เรายังไม่ได้ใช้แปลว่าการหารยังไม่จบครับเราจะต้องดึงเข้ามาต่อท้ายหลังจากที่เราคิดเลขได้แล้วก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นหารเสร็จปุ๊บเหลือเศษเท่าไหร่ดึงมาเรื่อยๆจนกว่าจะดึงไม่ได้อย่างข้อนี้5ยังไม่ได้ดึงก็ต้องดึง5ลงมาโอเคไหม งั้นเด็กๆครับก็ดึง5ลงมาปุ๊บเรียบร้อยครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น5เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับพี่ฟุกดึงลงมาแล้ว แล้วเลขที่เราลงมาตรงนี้จะกลายเป็นตัวหารใหม่ครับเพราะฉะนั้นจำให้ดีนะ หลักการคือเราเอาตัวมากนะครับแล้วก็ตั้งเอาตัวมากตั้งไปหารตัวน้อยโอเคเปล่าแล้วเศษที่เหลือเนี่ยชักลงมาจะเป็นตัวหารใหม่โอเคเปล่า8ไปหาร35เอาใกล้ๆ8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4จะได้32 8 5เกินแน่นอนพอได้40 8 4ได้32เด็กๆจับลบกันปุ๊บเห็นไหมครับตอนนี้เหลือเศษเท่ากับ3ทำไมขีด2ขีดได้เลยล่ะเพราะมันไม่มีใครให้เราดึงแล้วถ้าไม่มีใครให้เราดึงแล้วตัวบนเรียกว่าผลหารตัวล่างเรียกว่าเศษเหลือตัวบนเรียกว่าผลตัวล่างเรียกว่าเศษแปลว่าข้อนี้คำตอบครับจะตอบเป็นตามหลักคณิตศาสตร์เลยต้องตอบว่า34เศษเท่าไหร่ลูก เศษ3โอเคป่ะทีนี้เด็กๆจะเขียนคำว่าเศษก็ได้แต่ใครที่แบบ international หน่อยเขาจะรู้คำว่า5เศษ3เนี่ยสามารถเขียนสัญลักษณ์นี้ได้ด้วยนะ เขียนว่า5 r 3 r ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า remainder ที่แปลว่าเศษ งั้นเวลาใครอ่าน 5 r 3เขาจะรู้เลยว่าได้5ครั้งเหลือเศษ3ดังนั้นข้อ2ของพี่ฟุกครับมันจะได้34ครั้งเหลือเศษ3พี่ฟุกก็เขียนเป็น34 r 3ได้เลยเห็นไหมวิธีที่1คือวิธีการหารยาวคลาสสิกสุดๆคลาสสิกสุดๆแต่ถามว่ายากไหมพี่ฟุกว่าไม่ยากนะครับเพราะอย่างน้อยๆมันก็มีอะไรให้เราทดเลขได้อย่างง่ายดาย โอเคไหมนะครับแต่ข้อเสียก็แค่ว่ามันจะต้องทดเลขแบบนี้โอเคไหมงั้นเทคนิคที่1ครับพี่ฟุกเรียกมันว่าเทคนิคหารยาวขอใส่เขียนเป็นเลข1เลขโรมันนะครับเพื่อความไฮโซโอเคไหมนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติน้องยังไม่ค่อยชอบเลขแบบนี้นะครับพี่ฟุกก็แนะนำว่าถ้าน้องพอจะมีความแบบฝึกฝนโจทย์เลขมาระดับหนึ่งแล้วพี่ฟุกก็แนะนำว่าเด็กๆก็ควรจะ ฝึกวิธีที่2ไว้ด้วยนะครับวิธีที่2เนี่ยเขาเรียกว่าหลักการหารสั้น เขาเรียกว่าหลักการหารสั้น ซึ่งหลักการหารสั้นเนี่ยมันจะสั้นกว่าการหารยาวโดยที่เวลาทำเนี่ยเราจะทดเลขแล้วเราจะเขียนเศษต่อท้ายไปเลยงั้นเวลาสัญลักษณ์เขียนนะเขาจะเขียนขีดล่างๆแบบนี้หารสั้นนะ สมมติพี่ฟุกทำให้ดูแล้วกันหารสั้นตัวตั้งเป็น 75ใช้ข้อนี้เลยแล้วกัน ตัวหารเป็น8ทำไมไม่ใช้กับข้อแรกเพราะข้อแรกมันก็สั้นอยู่แล้วนะครับหารยาวก็จริงแต่บรรทัดเดียวจบโอเคป่ะ ก็หารยาวไปง่ายๆนะครับอ่ะเด็กๆเอาตัวตั้งครับไปใส่ไว้ข้างในครับแต่ว่ามันมีการกลับด้านนะหารยาวมันจะตั้งขึ้นใช่ไหมหารสั้นมันจะหารลงแบบนี้โอเคเปล่าแล้วเวลาหารหลักการเดียวกันครับเด็กๆครับเราก็จะหารจำนวนครั้ง ทีละตัว ถ้าทีละตัวไม่ไหวเราก็เลื่อนมา2ตัวเหมือนกันเลยแต่ผลหารเราจะใส่ด้านล่างแทนโอเคไหมพร้อมนะ เด็กๆครับช่วยหน่อยครับ8อะไรได้27มีไหมมีแต่8 3ได้24เสร็จปุ๊บเด็กๆต้องคิดในใจครับ ตอนนี้8คูณ3ได้24แต่ตัวตั้งเราเป็น27ใช่ไหมเราต้องนับต่อครับ24ไว้ในใจแล้ว25 26 27แปลว่ามันจะเหลือเศษอีก3ถูกไหมเหลือเศษ3เราจะเอา3ต่อกับตัวถัดไปเลยครับงั้นตัวถัดไปจะอ่านว่า35สังเกตป่ะนี่คือเศษที่พิวได้จากการเอา8คูณ3ได้24แต่มันจะละไว้ในฐานที่เข้าใจตัวตั้งใหม่จึงเป็น35 8อะไรได้35ก็8 4ได้32งั้นแปลว่าตัวที่เหลือจะเป็นเศษแล้วครับ32 33 34 35นับอีก3ข้อนี้ก็ตอบแค่นี้เลย34 R3 เท่ากันตอบ34เศษ3โอเคไหมถนัดหารสั้นหารสั้นไปถนัดหารยาวหารยาวไปแต่หารสั้นข้อดีคือมันต้องทดในใจ งั้น ผลหารมันต้องไม่เยอะ งั้นถามว่าทำไมหารสั้นพี่ฟุกบอกว่ามันดีนะมันสั้นดีแต่พี่ไม่ค่อยได้ทำทุกข้อหรอกเหตุผลเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับตัวหารไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวตั้ง เพราะว่าถ้าเกิดตัวหารหนูเป็นเลขหลักเดียวเวลาหนูหารหนูท่องสูตรคูณได้ไง งั้นแปลว่าเด็กๆก็จะท่องได้8 1 8 8 2 16 8 3 24มันจะง่ายสำหรับการหารแบบตัวหารเลขไม่เยอะ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดตัวหารเลขเยอะแบบข้อ3อันนี้มันอาจจะไม่เหมาะนะการหารสั้นนะ เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าการหารยาวมันช้านะ แต่มันไม่ค่อยให้เราผิดเท่าไหร่เพราะว่ามันทดเลขได้ ดังนั้นพี่ฟุกบอกเลยแล้วกัน งั้นข้อที่3ถ้าเด็กๆอยากจะหารสั้นด้วยความคล่องแคล่วไปทำดู แต่เดี๋ยวพี่ฟุกจะแสดงให้เห็นเป็นโปรเซสง่ายๆก็เลยจะเขียนเป็นวิธีการหารยาวให้ดูแล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดเจนว่ามันได้กี่ครั้งมันเหลือเศษเท่าไหร่โอเคนะ งั้นแปลว่าข้อ3เรามาฝึกกันเถอะเด็กๆหารยาวกันดีกว่าวัยรุ่นอ่ะ247เป็นตัวตั้งพี่ฟุกเอา247ใส่ข้างในครับ53เป็นตัวหารอุ๊ยแม่เจ้าไม่มีสูตรคูณแม่53งั้นเด็กๆรู้ไหมว่าข้อนี้เด็กๆต้องทดเลขครับ งั้นจะหารสั้นก็ดีหารยาวก็ดีจึงไม่ค่อยแตกต่างกันเพราะว่ามันคิดในใจ ไม่ค่อยจะได้ ถูกไหมเพราะเราไม่ค่อยได้ท่องสูตรคูณแม่53กันไม่ใช่ไม่ค่อยได้ท่องหรอกไม่มีใครท่อง แต่นั้นแปลว่าเด็กๆสังเกตไหมว่าทำไมข้อนี้ถึงปวดหัว พอพี่ฟูบอกว่าตัวตั้งเป็น5เป็นตัวหารเป็น53แปลว่าตัวตั้งเป็น24มันก็ไม่พอนะมันน้อยกว่าแปลว่าข้อนี้มันจะต้องหารยาวๆทีเดียวคือ247เลยแปลว่าเราจะต้องลองนึกให้ได้ว่า53เนี่ยมันต้องคูณประมาณกี่ครั้งมันถึงจะได้247เลย เอาให้ใกล้ที่สุด ซึ่งถ้าเกิดเราจะประมาณค่าให้ใกล้ที่สุดพี่ฟุกแนะนำให้ปัดเลขเป็นเลขกลมๆหรือจำนวนเต็มซะก่อนมันจะได้ประมาณง่าย อย่างเช่น53ดูง่ายๆเลยมันคือ50อย่าง247ดูง่ายๆเลยมันคือ250งั้น50จะไปตัดกับ250มันต้องคูณประมาณ5ครั้งเพราะ5คูณ5ได้25จริงไหม งั้นแปลว่าพี่ฟุกจะลองก่อนอันนี้เขาใช้คำว่าลองนะแอบไปคิดในใจก่อน ลองเทสดูเอา53ไปคูณ5อันนี้ลอง ถ้าคูณแล้วใกล้เคียง247แบบไม่เกินใช้ได้ลองดู5คูณ3ได้15ใส่5ทด1 5 5 25บวก1ได้26รู้สึกว่าจะเกินนะ ถูกป่ะถ้าเกินทำไงลดเลขลงมาเพราะฉะนั้นใจเนี้ยทางซ้ายใช้ไม่ได้เราคิดในใจไม่เป็นไรอันนี้ใช้ไม่ได้เพราะเกิน ถูกป่ะเราเช็คใหม่ เราลองเอา53ไปคูณเลขที่น้อยลงก็คือคูณ4ถ้าเกิดคูณ4แล้วมันใกล้สุดๆเลยใช้ได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดคูณ5มันเกิน ถ้าคูณ3จะน้อยไปถูกไหมครับลองดู4 3ได้12จะใส่2ทด1 5 4 20 20บวก1ก็จะเป็น21 212ก็ใกล้เคียงสุดๆเลยงั้นแปลว่าข้อนี้ใช้ได้งั้นข้อนี้มันจะหารได้ทั้งหมด4ครั้ง แล้วหารได้ทั้งหมด4ครั้งเนี่ยก็แปลว่าข้อนี้จะตอบเป็น212เลยครับแล้วก็จับลบกันโอเคไหม7ลบกับ2จะเหลือ5 4ลบกับ1จะเหลือ3 2ลบกับ2จะหายไปซึ่ง35สังเกตไหมขีด2อันได้เลยเพราะว่าเลขเนี่ยมันน้อยกว่าอันนี้แหละถ้าเลขนี้มันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้วงผลข้อนี้วงเศษคำตอบข้อนี้เลยตอบว่าได้4ครั้งแต่เหลือเศษ35เศษจะต้องไม่เกินตัวหารนะครับจดไว้เลยนะ เศษ จะต้องน้อยกว่า ตัวหารนะครับ อย่าลืมกดข้อนี้ด้วยล่ะนะครับจบแล้วเนี่ยเห็นไหม งั้นต่อให้เจอเลข2หลักก็ไปเช็คเลขเอาลองคูณสักทีนึงจบแล้ว โอเคไหมอ่ะงั้นข้อ4ครับไปลองดูนะใครท่องแม่สุดคูณแม่71เก่งๆไปหารสั้นก็ได้นะลูกโอเคไหมแต่พี่ฟุกไม่เป็นไรนะฮะพี่ฟุกไปเช็คเอาในใจดีกว่า ตัวตั้งพี่ฟุกคือ 1,591 ครับแล้วก็หารด้วย71เราก็ตั้งหารเหมือนเดิมแต่การตั้งหารไม่ใช่การหารจริงๆหรอกมันคือการเดาผลคูณจริงไหมแต่นั้นแปลว่าก็ต้องเดาว่า71ไปหาร1ก็คงไม่พอก็เลื่อนมาเป็น15 15ก็ยังน้อยกว่า71อีกเพราะฉะนั้นก็ต้องเลื่อนมาเป็น 159 โอเคไหมคราวนี้เวลาเลื่อนมา159เขาก็จะนิยมขีดอย่างนี้กันเลยว่าตัวตั้งเขาคือตัวนี้นะแล้วก็เลข1ข้างหลังเดี๋ยวเขาเอาไว้ที่หลังเลยก็แปลว่าเดี๋ยวเราจะลองเช็คก่อนว่า71คูณประมาณสักกี่ครั้งใกล้เคียงกับ159อ่ะแต่พี่ฟุกก็ประมาณค่าก่อน71ก็70นั่นแหละ159ก็สัก160งั้นแปลว่า70คูณอย่างนี้ก็คูณ2ก็น่าจะพอได้ไหมเพราะคูณ3ก็จะได้221ก็น่าจะเกินแล้วพี่ฟุกว่าข้อนี้ไม่รอดเกินแบบ2ครั้งหรอกอ่ะคูณให้ดูก็ได้71คูณสัก2ครั้ง2 1 2 7 2 14ใกล้เคียงสุดแล้ว7 3 21น่าจะเกินเพราะฉะนั้นแปลว่าส่วนแรกพี่ฟุกมั่นใจในผลหารมากๆตอนคิดในใจ ว่าได้2ครั้ง ใช่ไหม71คูณ2เราทดเลขมาแล้วนี่นะมันได้142เราก็เอาตรงนี้แหละนะครับตั้งแล้วก็เอามาลบกันขีดอย่างนี้แล้วกันนะครับ3ตัวจับลบ9ลบ2ก็จะเหลือ7 7 8 9พอดีเลยอ่ะโอ้5ลบ4ก็เหลือ1โอเคป่ะแต่คำถามคือตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้ก็จริงแต่จบไหม ไม่จบ เด็กๆยังมี1ยังไม่ได้ชักกระโชกโคกห้างมันลงมาดึงมันลงมาเลยลูกฟรึชนี่เรียบร้อยมันก็จะได้อีก1แสดงว่าข้อนี้ก็จะกลายเป็น71หา171แทน ประเด็นคือเอา171ตั้งไปหา71เด็กๆสังเกตไหมว่า ก็ได้แค่2ครั้ง เพราะอย่างที่บอกไงเด็กๆไปคูณ3ดูมันไม่ควรคูณน่ะเพราะ3 1 3 7 3ก็21ซัดไป200กว่าแล้วยังไงก็เกินเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้2ครั้งเช่นเดิม แต่คำตอบก็เป็น142งั้นแปลว่าวัดกันที่เรื่องของเศษแล้วถูกไหมครับอ่ะที่เหลือครับไปลบเลขครับขำๆเนียนๆเลย171ไปลบกับ142 1ลบกับ2บางคนบอกลบไม่ได้ลำบากจังไม่เป็นไรครับเด็กๆครับเราก็ มองให้มันเป็น1ก่อน <laughs> มันจะได้ลบกันอย่างนี้ได้เหลือ30แต่ว่าพี่ฟูต้องลบเพิ่มนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นจริงๆตัวลบมันเป็น142แต่พี่จินตนาการเป็น141ไม่ให้มันลบง่าย แปลว่าเดี๋ยวพี่ฟูต้องมาลบอีกอันนึงเพื่อทดแทนของเก่าถูกไหมที่ลบน้อยไปก่อนจากเดิมอ่ะแปลว่าต้องลบเพิ่มถูกไหมข้อนี้คิดในใจก็ได้ถ้าฝึกคิดแบบนี้มาจะได้29นะครับลองไปคิดเลขดู แต่ถ้าใครจำเทคนิคการขอยืมเลขแบบลบเลขได้ก็จะยืมก็ได้11 11ลบ2ก็คือคู่9 6ลบ4ก็เหลือ2ก็ง่ายดีโอเคเปล่านะครับแต่เมื่อกี้พี่ภูไม่เขียนหรอกจริงๆมันอยู่ในใจที่เราต้องคิดมาถูกไหมครับซึ่งสังเกตไหมว่าอ้าวก็29ก็น้อยกว่า71ก็โอเคแล้วนะงั้นแปลว่าข้อนี้คำตอบก็เลยได้ผลหารเป็น22ครับคำตอบข้อนี้เลยตอบ22แล้วก็เศษ29ครับได้22ครั้งเศษ29จบแล้วครับลูกถูกไหมงั้นแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กๆเจอการหารแบบนี้เราก็จะตั้งหารยาวนั่นแหละครับสะดวกสบายที่สุดแล้วที่เหลือก็ท่องสูตรคูณเอาโอเคเปล่าอ่ะเดี๋ยวข้ออื่นๆนะครับเราจะต้องมาฝึกฝนลองวิชากันหน่อยครับว่าทำแบบนี้นะได้ไหมโอเคเปล่าอ่ะ แต่ว่าต่อมาเวลาเด็กๆเจอข้อ5แล้วก็ข้อ6พี่ฟุกมีข้อแนะนำนิดนึง 5 กับ 6 2 ข้อนี้มันจะเป็นเลขที่ ท้ายศูนย์ ถ้าเจอเลขประเภทท้ายศูนย์เด็กๆจำไว้นะเลขที่มันเป็นประเภทท้ายศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ พี่ฟุกบอกเลยว่าเราจะนิยมเขียนมันเป็นรูปของการหารแบบเศษส่วน บางคนถามว่าทำไมจะต้องเขียนเป็นการหารแบบเศษส่วนการหารเนี่ยมันเขียนได้2แบบจำได้ไหมจะเขียนด้วยเครื่องหมายหารด้วยแบบนี้ก็ได้หรือเขียนเป็นขีดอย่างนี้ก็ได้ และตัวตั้งก็เอาไว้ข้างบน 1,245,000 ไว้อย่างนี้ แล้วก็หารด้วย 8,000 แบบนี้ ทำไมเขานิยมเขียนแบบนี้เพราะว่าข่าวดีคืออย่างนี้ครับ เวลาเด็กๆเอาเลขไหนก็ตามที่มันลงท้ายด้วยศูนย์เด็กๆฟังนะ เสร็จแล้วมันหารกันแล้วมันมีศูนย์ข้างบนกับข้างล่างเท่าเทียมกัน มันจะตัดทิ้งได้เลย ตัดศูนย์ที่มันคู่กันศูนย์กับศูนย์เจอกันก็ตัดทิ้งศูนย์กับศูนย์เจอกันก็ตัดทิ้งศูนย์กับศูนย์เจอกันก็ตัดทิ้งหลายคนชอบสงสัยว่าทำไมมันตัดได้พี่แอบบอกเบื้องหลังการทำให้ มันมาจากการแยกตัวประกอบครับในการคูณ คือ1 2 4 5หนูที่มันลงท้ายด้วย0 3ตัวเนี่ยเพราะว่ามันคูณพันอย่างนี้อยู่ลูก และการที่ตรงนี้มันเป็น8เพราะว่ามันก็คูณพันอย่างนี้อยู่ลูก มันเลยทำให้ไอ้พันพันตรงเนี้ยที่มันพันขากันวุ่นวายอย่างเงี้ยมันตัดได้มันตัดได้ เพราะมันเลขเดียวกันไงงั้นแปลว่าเลขเดียวกันมันหารกันมันเหมือนกันมันก็เลยตัดกันได้เลยมันไม่ใช่ว่าศูนย์เหมือนกันเพราะมันเป็นศูนย์เปล่าเพราะความจริงมันเป็นพันต่างหากโอเคเปล่าแต่ข่าวดีก็จะสังเกตว่างั้นโจทย์ที่เป็นเลขหลักล้านหารด้วย 8,000 มันจะไม่ยากอีกต่อไปแล้ว เพราะเมื่อศูนย์มันหายไปมันจะเป็นแค่เลขหลักพันหารด้วย8เหมือนเดิม อุ๊ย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 แต่ตัวตั้งเป็นเลขหลักหน่วยเสร็จโจรวัยรุ่นตัดเลยได้แปลว่าหารสั้นดีฝ่าข้อนี้1 2 4 5จัดมาแล้วลองเอา8หารเด็กหารยาวก็ได้แต่พี่ฟุกเขียนเลขตัวหารเป็นหลักหน่วยแบบนี้สบายท่องสูตรคูณได้โอเคเปล่าช่วยพี่ฟุกหน่อย8อะไรได้12ก็8 1 8 9 10 11 12เหลือเศษ4ใส่4ไปเลยตัวถัดไปเป็น44 8อะไรได้ใกล้ๆ44 8 6 48จะเกินนะ8 5เท่านั้นครับจะได้40 40 41 42 43 44เหลือเศษ4นะลูกก็ใส่ไปเลยอุ๊ยตัวเดิมปะเนี่ย8 5ก็40เท่าเดิมใช่ไหมแปลว่าข้อนี้ก็จะเหลือเศษ5ก็เลยเขียนแบบนี้เลยแล้วกันนะ155อ่าฮะ155อ่าฮะนี่ครับขีด2เส้นนะเซ็งตรงอ่าฮะพี่พุกนี่แหละนะอ๋อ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 งั้นข้อนี้ตอบไปแล้วลูก155อ๋อ อ๋อ คำตอบคืออยู่แค่นี้เองทำเสียงหล่อด้วย อ๋อเรียบร้อยโอเคไหมจบ แค่นี้เองก็อ๋อได้แล้วโอ้โห